วันนี้นะครับก็มาอยู่กับแนวทางแต่งอีกคันนะครับสำหรับ เอ็ม ที สิบห้า นะฮะรถโทนสีเขียวนะครับ วันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตัวนะครับ ปั๊มหลัง ปั๊มหลังอะดรีลินเป็นผีเสื้อห้อยล่างนะครับ เป็นงาน casting นะครับ เป็นงานหล่อทั้งตัวเลย แล้วก็จับด้วยขาจับนะครับ ซี เอ็น ซี ของตัวปิรันย่านะครับ ห้อยล่างตัวนี้เป็นของตรงรุ่นเลยนะครับ เดินสายสวิตช์นะครับ ข้ามไปถึงตัวปั๊มกระทุ้งหน้านะฮะ อันนี้ก็มีการต่อจอยเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มความสวยงามให้มีลูกเล่นนะครับ แล้วก็มีตัวข้องงอ สี่สิบห้า องศานะครับ วิ่งเข้าปั๊ม อ่า ตรงนี้มีใส่น็อตสเลดเพิ่มเติมนะครับ เพิ่มความสวยงาม ด้วยตัวปั๊มเดิมเนี่ยเขาให้มา pot เดียว ตัวนี้ให้มา สอง pot การชะลอเบรกนะดีขึ้นแน่นอน สั้นลงแน่นอนนะครับ รับรองเลยว่าใครที่เปลี่ยนชุดนี้ไปนะฮะ เบรกดีกว่าเดิมแน่นอนนะครับ ตัวปั๊มกระทุ้งนะครับ ก็สำคัญเช่นเดียวกันตัวนี้นะครับ ก็เสริมตัวปั๊มกระทุ้งของ อาร์ ซี บี เอส วัน นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ สิบสี่ กระทุ้งแรงขึ้นนะฮะ มีใส่ตัวกระปุกขาจับเพิ่มเติมเพิ่มความสวยงามนะฮะ มาดูในส่วนหน้ากันนะครับ วันนี้ก็